จริงๆต้องเข้าใจเนาะบางทีอาจารย์ท่านเทศเนี่ยบางทีท่านเทศโดยบริบทโดยเข้าใจว่าสมาชิกเข้าใจพื้นฐานอยู่แล้วแต่บางทีสมาชิกมองข้ามพื้นฐานนั้นก็ทำให้เข้าใจผิดได้อย่างของคริสเตียนเนี่ยถ้าพยายามจงทั้งสี่นะจงเดียวก็แทบตายอยู่แล้วจงสี่นี่โอ้โห ตายสนิทเลย <laughs> จะไปทำไหวได้ยังไงใช่ไหมทั้งสี่จง <laughs> แต่ว่าลำดับสลับกันไงคือถ้ามีความสัมพันธ์กับพระเยซูแล้วมันไม่ถือว่าเป็นจงแต่มันเป็นจะทำอยากจะทำมันเป็นความปรารถนาที่จะทำ เช่นอยากทำให้พระเยซูชื่นใจทำยังไงดีครับอ๋อก็จงไปกวาดบ้านจงไปอาบน้ำจงไปแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปทำแต่มันไม่ใช่ธรรมบัญญัติไง ดังนั้นถ้ามุมว่าเราทำเป็นแบบธรรมบัญญัติก็เป็น before ใช่ไหม before ก็คือว่าเราพยายามทำตามธรรมบัญญัติเนาะก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ after เดี๋ยวนี้เราเอาใหม่ละเราก็ทำคล้ายๆเดิมเลยแต่ทำได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแต่ทำด้วยความรักที่มีต่อพระเยซูเพราะว่าเราสัมพันธ์กับพระเยซู มันคล้ายๆแต่ว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคอนเซปต์สำคัญคืออย่างที่อธิบายในโรมพระธรรมโรมนะครับก็คือว่า ไม่ใช่พยายามทำแต่ว่าเป็นพระวิญญาณทรงช่วยเราให้ทำ เนี่ยพยายามทำมันจะกลับไปใกล้ใต้เข้ากฎของศาสนาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคนที่ดำเนินชีวิตในพระเยซูดำเนินตามพระวิญญาณไม่ได้ตามศาสนา